วันนี้เอาเรื่องของคอร์ดนอกคอร์ดในที่เราเรียกกันเข้าใจง่ายๆภาษาบ้านๆนะครับคอร์ดนอกคอร์ดในก็คือถ้าเป็นคอร์ดนอกลักษณะนี้ ถ้าเป็น E minor คอร์ดนอกคอร์ดในลักษณะเป็นยังไงเอ่ยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอ่าอย่าง E minor ตรงนี้ นี่ถ้าเราจะเรียกกันง่ายๆก็คือคอร์ด ที่อยู่ข้างนอกแบบนี้ <laughs> โอเคเข้าใจง่ายๆนะครับบ้านๆดีโอเคทีนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น E minor เหมือนกันเนี่ยนะ นี่ก็ อันนี้ E minor อ่าทีนี้พอเราจับเข้ามาตรงนี้ ก็เป็น E minor เห็นนะแต่รูปแบบต่างกันตรงนี้ก็เป็น E minor อ่านี่ก็เป็น E minor ได้ หรือว่า E minor เจ็ด ตรงนี้ก็เป็น E minor ได้ อ่านี่ก็เป็น E minor ได้ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ E minor ได้ โอเค ทีนี้ที่ผมจะแนะนำวันนี้ผมจะแนะนำให้ไปทีละคีย์ก็แล้วกันนะครับ จะได้จะได้รู้เป็นด้วยเลยว่า คอร์ดร่วมของแต่ละคีย์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของทางด้าน major ก่อน จริงๆ minor กับ major มันมันเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปสับสนสเกลเดียวกันเป๊ะไอ้รูปแบบคอร์ดต่างๆเนี่ยมัน การใช้คอร์ดต่างๆเนี่ยมันแค่เปลี่ยนอารมณ์หรือว่า ทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนมีการ เรียบเรียงให้มันดีขึ้นให้มันมีสีสันมากขึ้นก็แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ เห็นไหม G เราจับตรงนี้ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ พอมาตรงนี้เราก็จับแบบนี้ อ่านี่ G โอเคเดี๋ยวจะพูดถึงคีย์ G ก่อนนะ ทีนี้ในคีย์ G มีอะไรบ้าง ในคีย์หนึ่งเนี่ยมันจะมี minor อยู่สามคอร์ดแล้วก็ major อยู่สามคอร์ดที่ใช้กันทั่วไปนะครับ อย่างเช่น G G ก็มีถ้า major ก็มี G มี C มี D อ่าทีนี้ถ้า minor ก็จะมี E minor A minor B minor นะครับอ่า F sharp ก็ใช้ได้เหมือนกัน F sharp minor ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเค ทีนี้สรุปอีกทีก็คือ G นะ C D E minor A minor B minor หรือว่า F sharp minor ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ลักษณะของการ ใช้คอร์ดว่าคอร์ดนอกคอร์ดในยังไงนะครับ G ข้างนอกตรงนี้ อ่าที่เราจับด้านนอกตรงนี้ โอเคหรือตรงนี้ อ่าทีนี้ตรงนี้อีกตำแหน่งหนึ่งจับเหมือน F เห็นนะ โอเค ทีนี้ ถัดมาในช่องที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าช่องที่ห้าช่องที่ห้าตรงนี้จับแบบนี้ ทาบแบบนี้ก็ได้ ทาบดีกว่า อ่าเราสามารถดีดตั้งแต่สายห้าลงมา โอเค จะจะดีดสายบนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าลักษณะนี้เราจะไม่ค่อยใช้นอกจากว่าเราจะเล่นแบบ tension chord โอเคได้ลักษณะนี้ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นเป็นตัวที่เก้า ถ้าเรานับจาก G นะซอลลาทีโดเรมีฟาซอน เราจะนับเป็นเลขแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเพราะนั้นตัวนี้ คือเป็นเสียงตัว A เสียงลาจะเป็นเสียงเดียวกันแต่ว่าคนละคนละ octave ทีนี้ โอเค ไม่ต้องเข้าไปลึก <laughs> เดี๋ยวจะสับสนกลับมาตรงนี้ต่อ นี้เราจะจับแบบนี้ก็ได้ นะ หรือจับแบบนี้ถ้าเวลาเราจะเล่นเกาแบบนี้ หรือแบบนี้ โอเค ทีนี้พอเข้ามาในช่องที่ ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทีนี้เข้ามาช่องที่เจ็ดต่อ เราทาบตรงนี้ หรือว่าเราจะนับจากตรงนี้ก็ได้เจ็ดแล้วตรงนี้ช่องที่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดแปดเก้าสิบในช่องที่สิบ โอเคช่องที่สิบเรานิ้วก้อยลงตรงนี้ สายที่ห้าช่องที่ช่องที่สิบก็เป็น G อ่า หรือจะจับแบบนี้ อ่าแต่ส่วนมากผมจะจับแบบนี้นะครับ ถ้าเราย่อตรงนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ อ่าแต่ถ้าจับแบบนี้แนะนำให้จับแบบนี้จะดีกว่านะครับ เราเล่นสายเต็มๆแบบนี้ เราจะมีเบสอะไรที่มัน สมบูรณ์กว่า โอเคทีนี้ ก็เราเริ่มจากเราจำช่องที่สิบตรงนี้ได้ใช่ไหมนี่คือ G ตัวนี้ G ทีนี้เราก็มาทาบตรงที่ ตัวนี้ ช่องที่สิบเหมือนเดิมแต่เราทาบแบบนี้แล้วเราก็จับแบบนี้ โอเค นี่ได้ไปนะทางในสำหรับคอร์ด G ทีนี้ถ้าเป็น E E minor E minor ตรงนี้ อ่า ทีนี้เข้ามาตรงนี้ เห็นไหม ทาบแบบนี้ ดูตามอย่างนี้นะครับไม่ต้องบอกละ <laughs> เห็นไหม โอเค หรือจะนิ้วชี้จะมาแบบนี้ก็ได้ ซึ่งซึ่งลักษณะนี้มันเป็นลักษณะรูปคอร์ดของ D minor เห็นไหมถ้าเราขยับนิ้วไปด้านนี้ แต่ว่ามันมีหย่องด้านหน้าแล้วเราไม่ต้องทาบนิ้วชี้โอเค พอเข้ามาข้างในมันก็เป็น E minor เห็นไหม โอเค ทีนี้พอเข้ามาข้างในต่อ ตรงนี้ ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคช่องที่เจ็ด สายที่ห้าช่องที่เจ็ดตรงนี้ อ่านี่ก็เป็น E minor ได้เห็นไหม โอเค ลักษณะแบบนี้เราไว้ใช้เวลาที่เราจะเล่นโซโล่ในคอร์ดมันมันมันเป็นลักษณะของคอร์ด tension นะครับทีนี้ เข้ามาตรงนี้ต่อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ช่องที่เจ็ดใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค E minor เหมือนเดิม หรือจะทาบหมดแบบนี้ก็ได้ สายที่หกด้วยก็ได้ หรือจะไม่ทาบก็ได้แบบนี้ก็ได้ เพื่อที่จะเอาเสียงเบสเสียงนี้ใหญ่กว่าต่ำกว่า แต่ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ก็ทาบลงไปเลย ก็ได้แบบนี้ โอเค นะ ลักษณะเหมือน B minor ข้างนอก อ่าแต่ตรงนี้เป็น E minor จับลักษณะเดียวกัน ทีนี้ ตรงไหนอีกตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับโอเคนี่ก็เป็น E minor เห็นนะ ช่องที่สิบสองนิ้วก้อย อันนี้ G อันนี้ B ได้เหมือนกันหรือจะยกจะยกออกจับแค่สองนิ้วนี้ก็ได้ อ่าก็เป็น E minor เหมือนกัน ทีนี้ตรงนี้ช่องที่สิบสองถ้าเราทาบนี้ได้โอเคถ้าถ้ากีตาร์เรามันคอมันเว้าโอเคแต่มันไม่เว้าไม่เว้าเราจะจับเพราะนั้นเราจับแบบนี้ได้ นะ ทีนี้นิ้วชี้อยู่นี้อยู่ที่บาร์ที่สิบสอง อ่า E ทีนี้ข้างล่างก็สามเส้นล่างก็เส้นสาม สอง หนึ่งเส้นที่สามเราก็ใช้ นิ้วกลาง อ่า เส้นที่สองเราก็ใช้นิ้วนางเส้นที่หนึ่งเราก็ใช้นิ้วก้อยเห็นไหม ส่วน สี่กับห้าเราไม่ใช้โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนั้นเป็น minor เซเว่น เราก็ ขยับขึ้นมาข้างบน อ่า เห็นไหม เราจะ นิ้วชี้อยู่ที่เดิมแต่ว่า นิ้วกลาง จะอยู่ที่ เส้นที่สี่ อ่า ทีนี้ นิ้วนางอยู่เส้นที่สามช่องที่สิบสองนะครับทีนี้ นิ้วก้อยอยู่ที่เส้นที่สองช่องที่สิบสองเหมือนกันโอเคเห็นไหม สำหรับแบบนี้เส้นที่หนึ่งเราจะไม่ใช้เส้นที่ห้าจะไม่ใช้ที่เหลือใช้หมดโอเค โอเคอันนั้นเป็น คอร์ด E minor นะครับ ทีนี้ ไป ไปที่ A minor อ่านี่คอร์ดข้างนอกตรงนี้ อ่า ทีนี้เข้ามาข้างใน ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องที่ห้า อันนี้ A minor เหมือนกัน ช่องที่ห้าปุ๊บทีนี้เข้ามาอีกรูปอีกรูปหนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราเข้ามาที่ช่องที่เจ็ดอันนี้ เราจะใช้สายที่สี่ ช่องที่เจ็ด เห็นไหมแล้วเราก็จับทาบแบบนี้ นี่เป็น A minor หรือเราจะจับแบบนี้ก็ได้ อันนี้เราสามารถดีดได้ทั้งหกสายเลย แต่ถ้าจะให้มันเหมาะสมแต่ถ้าจะให้มันเพราะเราดีดจากสายห้าจะดีกว่าเราเน้นเบสตัวนี้ โอเค มันก็เป็นลักษณะเดียวกับ E minor ตรงนี้หรือว่า D minor ตรงนี้เห็นไหม โอเคแต่ตรงนี้มันมีหย่องแล้วถ้าไม่มีหย่องเราก็มานี่เราต้องทาบโอเค อันนี้นะครับหรือจะทาบลงแบบนี้ก็ได้ สายที่ห้ากับสายที่สี่ โอเคหรือเราจะจับ แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ A minor เหมือนกัน ก็อันนี้ช่องที่เท่าไหร่เอ่ย ถ้าเราเริ่มจากนิ้วนางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ช่องที่สิบ นะใช้นิ้วนาง แล้วก็ใช้นิ้วนางบน บนสายที่สี่ โอเคถัดไป นิ้วกลางสายที่สอง อ่า นิ้ว ก้อยสายอ่าไม่ใช่นิ้วกลางสายที่สามนิ้วก้อยสายที่สอง นิ้วชี้สายที่หนึ่ง เห็นนะ โอเค ทีนี้ ก็โอเคแล้วนะครับตรงนี้เราก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคหรือว่าจะเราเราจะมาตรงนี้ก็ได้ เราจะจับแบบนี้ก็ได้ ลักษณะนี้ส่วนมากเราจะเล่นเวลาที่เราโซโล่ในคอร์ดอะไรมากกว่านะครับหรือแบบนี้ก็ได้ จะใช้เบสตัวนี้ก็ได้หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้โอเค โอเคทีนี้ B minor B minor ตรงนี้ เห็นนะ ทีนี้ คอร์ดเข้ามาข้างในในอีกรูปแบบหนึ่ง คอร์ดข้างในก็ เรามาจับตรงนี้ จับ แบบนี้นะ ช่องที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่องที่เจ็ด อ่า ทีนี้อีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือตรงนี้ เมื่อกี้ตรงนี้ช่องที่เจ็ดใช่ไหม เจ็ดแปดเก้าเราก็มาที่ช่องที่เก้า โอเค ทาบลงไปแบบนี้ อ่าเห็นนะ เริ่มคุ้นบ้างอย่างรูปนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ หรือทาบแบบลงไปแบบนี้ โอเค ตรงนี้ก็เอาแค่นี้นะครับลักษณะคอร์ดในแบบ พื้นฐานนะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีการจับหลายรูปแบบมันขึ้นอยู่ว่าเราจะ เอาไปใช้งานตอนไหนแล้วก็ต้องเอาในรูปแบบใดไปใช้งานด้วยนะครับโอเคทีนี้คอร์ดต่อไป F sharp minor นะ เห็นนะ โอเค พอเราจะมาจับคอร์ดอีกรูปแบบหนึ่งเราก็มาจับตรงนี้ นะจำอันนี้ได้ใช่ไหม แล้วเราก็มาใช้ตัวนี้อีกทีแต่เราทับแบบนี้ ช่องที่สี่หนึ่งสองสามสี่อ่า โอเค ทีนี้อันถัดไป หรือว่าจะจับแทนแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ F sharp minor ได้ คอร์ดอะไรก็แต่ที่จับรูปแบบทรงนี้นะครับเราสามารถใช้แบบนี้ได้ โอเค ทีนี้ เข้ามา ตรงนี้ต่อ อ่า อันนี้ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าช่องที่เก้า อ่านี่ก็ F sharp minor เห็นไหม มันจับเหมือน B มันจับเหมือน E minor ตรงนี้ โอเคแต่มันอยู่ช่องนี้ F sharp minor อันถัดไป C ที่จริงมันจะมีอะไรที่ เป็นแบบคอร์ด tension อะไรที่ในในรูปแบบที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยที่ผมให้ดูไปแล้วเนี่ยมันยังมันยังแตกไปรูป ลักษณะ tension อื่นๆได้อีกนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในใน คลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับอันนี้มันค่อนข้างที่จะลึกลงไปโอเคเอาพื้นฐานธรรมดาก่อน C ตรงนี้เห็นนะ โอเคทีนี้มาจับตรงนี้ นะ ตัว C นี่เราจับแบบนี้ก่อน นี่อันถัดมาตรงนี้ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราจะโซโล่อะไรก็ว่าไปในคอร์ดนะครับก็แล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์ที่เราจะหยิบมาใช้งานยังไงนะครับ โอเค นี่ C ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็น C ได้นี่เป็น A minor นะแต่ถ้าเรานี่ก็มาตรงนี้เป็น C อ่าทีนี้สาย สายหนึ่งเราไม่ต้องดีดก็ได้ เพราะถ้าดีดมันก็จะกลายเป็น ซี ซิก ไปนะครับ ตอนนี้ ค่อยอธิบายกันให้ฟังนะครับ แต่ถ้าจะเอาไปใช้เราใช้แบบนี้ได้ ช่องที่เท่าไหร่เอ่ย ถ้าจำไม่ได้ตรงนี้ A minor ใช่ไหมโอเคแล้วตรงนี้ C ลา ที โดนี่ C แล้วนะ โอเค ถือหรือถ้าเล่นแบบนี้มันก็เป็น ซี ซิก โอเค เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับ อย่าเพิ่งงง <laughs> กับเรื่อง คอร์ด tension ลักษณะที่มีตัวเลขเข้ามาเดี๋ยวผมว่างๆแล้วผมค่อยมาอธิบายฟังกันนะครับ โอเคแบบนี้ได้ ทีนี้ถ้าเราจะจับแบบนี้ก็ได้ อ่านี่ก็ C เหมือนกันโอเค อันนี้แบบ C major ตรงๆง่ายๆพื้นฐานนะครับ ช่องที่ ช่องที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดช่องที่แปด โอเคนะ จับเหมือน F อ่า นี่ F เห็นไหม ตรงนี้ก็ โอเค ทีนี้ เราจะใช้ตรงที่นิ้วก้อยจับอยู่ทีหนึ่งนะ แต่เราจะเปลี่ยนนิ้วชี้มาลงตรงนี้โดยทาบแบบนี้ อ่า ไอ้เมื่อกี้ช่องที่สิบอ่าเมื่อกี้ช่องที่สิบเมื่อกี้ช่องที่สิบใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แป เมื่อกี้ช่องที่แปดใช่ไหมอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตรงนี้ ทีนี้เก้าสิบเรามาช่องที่สิบเรามาใช้เส้นที่สี่สายที่สี่เห็นไหมทาบแบบนี้ แล้วก็เล่นแบบนี้ โอเคแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้จะเป็น A minor เซเว่น ก็ยังได้ อ่าเห็นนะ เพราะมันมีตัวนี้ จากตัวนี้ โอเค หรือจะเป็น C ธรรมดาเราก็แค่นี้ โอเคจบคอร์ด C นะครับทีนี้คอร์ด D นะ D จับแบบนี้ อ่าทีนี้ถัดไป อ่าอันนี้เราจับแบบนี้มันเราจะได้เล่นสายที่สี่เป็นสายเปิด แต่ถ้าเราจับแบบนี้ก็ได้ เห็นนะ ทาบแบบนี้ หรือจะแบบนี้ แต่แนะนำให้ทาบแบบนี้จะจะดีกว่านะครับ <laughs> โอเค นะทีนี้ ดูจะชัด โอเค อ่าดูลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เข้ามาตรงนี้อีกรูปหนึ่ง อ่าเห็นนะ เมื่อกี้เราจับตรงนี้ สายที่ห้านิ้วก้อย ช่องที่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคสายที่สี่ ช่องที่สี่ สายที่สามช่องที่สอง สายที่สอง ช่องที่สาม สายที่หนึ่งช่องที่สอง อ่า โอเคทีนี้ถัดเข้ามาข้างในตรงนี้ นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าช่องที่ห้าเราก็จับแบบนี้ อ่าเห็นนะ อ่า ลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เข้ามาข้างในต่อก็ตรงนี้ ตรงนี้ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบช่องที่สิบ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ อ่าหรือจับเต็มแบบนี้ ถ้าไม่เข้าใจนะครับสงสัยอะไรตรงไหนก็ติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับแล้วเจอกันครับ